ยินดีต้อนรับเข้าสู่นรก กดหัวใจกดไลค์หรือกดติดตาม และท่านจะได้ขึ้นสวรรค์ วันนี้เราจะมาเช็คคะแนนคนทำดีกัน เริ่มจากภูผา วันนี้ทำความดีอะไรไว้บ้าง ผมตั้งใจเรียนครับ ผมคนเรียนเก่ง เวลาผมเห็นเพื่อนนั่งเล่นเกมหรือเพื่อนทำตัวไร้สาระ ผมจะให้เพื่อน ไปอ่านหนังสือไปไอ้สัตว์ ประมาณนี้ครับ เยี่ยมมากภูผา งั้นก็ขึ้นสวรรค์ได้ เจ้ขึ้นสวรรค์แล้ว อย่าลืมอ่านหนังสือนะ ใบโบก วันนี้ทำความดีอะไรไว้บ้าง ผมเก็บเงินได้ห้าร้อยครับ แล้วผมก็เอาไปส่งคุณครูเพื่อประกาศตามหาเจ้าของครับ อืม ดีมาก งั้นก็ขึ้นสวรรค์ได้ เย้ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ซี เค วันนี้ทำความดีอะไรไว้บ้าง ไฮท่านยม ไออยากเห็นทรัพยากรในหมู่บ้านเรามีทุกอย่าง ไออยากจะเข้าไปพัฒนา
Wow.
ให้เขามีกินมีใช้ และถ้าใครอยากรวยเร็ว ไอจะบอกวิธี ต้องเล่นหุ้น เยี่ยมมาก งั้นก็ขึ้นสวรรค์ได้ yes yes ขึ้นสวรรค์แล้ว
Let's go!
yes ใบเบี้ยว วันนี้ทำความดีอะไรไว้บ้าง ครับท่านบาน วันนี้ผมไปไถตังน้องมายี่สิบบาทครับ แต่ผมหิวจริงๆนะครับ ผมลืมเอาตังไปกินขนมอะครับ ไปเลยตกนรกเลย ทำแบบนี้ไม่ดี ห้ามลอกเลียนแบบนะ เด็กๆ ครับครับ ทีหลังกูไม่ทำแล้ว ไม่น่าเลยกู ผิดครั้งเดียวกูลงนรกเลย
哎呦我的妈！